สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ พาพี่น้องมาเข้าไร่มันสำปะหลังนะครับพาพี่น้องมาอัปเดตนะครับในส่วนของนะครับมันพันธุ์อิเหลืองน้อยนะครับหรือระยอง เก้าสิบ นะครับที่ กำลังฮิตฮอตในช่วงนี้นะครับทักทายพี่น้องหลายหม่องหลายบ่อนครับผู้ที่ติดตามรับชมนะครับทาง YouTube ทางเพจนะครับ G P Channel นะครับเกี่ยวกับเรื่องมันสำปะหลังนะครับเหมาะสำหรับพี่น้องที่เป็นมือใหม่ปลูกมันสำปะหลังนะครับ อ่ะนะครับบ่ไหลใหญ่ห่างครับพี่น้องครับพาพี่น้องมาอัปเดตมันอีเหลืองนะครับอายุเจ็ดเดือนนะครับอายุเจ็ดเดือนนะครับปลูกเมื่อวันที่ยี่สิบสี่เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับนี่ครับ ปลูกเมื่อวันที่ยี่สิบสี่เมษายนนะครับหลังสงกรานต์นะครับในช่วงนั้นสามารถปลูกได้เลยนะครับเพราะว่าในช่วงนั้นนะก็คืออ่า เขาเอ่นว่าฝนตกนะครับฝนตกก็สามารถปลูกได้เลยนะครับ ในส่วนของนะครับการที่เฮาใส่นะครับ เคล็ดลับในการดูแลต้นพันธุ์นะครับมันสำปะหลังหรือว่า ในเรื่องของการ ระเบิดหัวนะครับมันสำปะหลังก็จะมี โฟร์ทรีนะครับโฟร์ทรีและก็อะมิโนแบคสองอย่างนะครับในการดูแลนะครับมันสำปะหลังของเฮานะครับให้เจริญเติบโตนะครับและก็ลดต้นทุนในส่วนของค่าปุ๋ยนะครับซึ่ง พี่น้องก็คือสิเข้าใจนะครับว่าปุ๋ยนี่ราคาสูงขึ้นแบบครึ่งต่อครึ่งนะครับเฮาก็เลยนะครับผมปรับเปลี่ยนในส่วนของการดูแลต้นมันนะครับโดยการ ใช้ปุ๋ยทางใบนะครับเพื่อที่จะลดต้นทุนในส่วนของการ ใส่ปุ๋ยนะครับในส่วนนั้นนะครับเพราะว่าถ้าเฮาไป ใส่ปุ๋ยหลายนะครับพี่น้องครับต้นทุนเฮาก็จะสูงนะครับกำไรเฮาก็จะน้อยถึงแม้ว่าเฮาจะได้ผลผลิตสูงส่ำใดนะครับมันก็บวกลบคูณหารแล้วนะครับโอกาสที่จะเฮ็ดให้เฮามีกำไรนั้นก็น้อยนะครับเอานะครับมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับที่ เหมาะสำหรับพี่น้องที่นะครับผมมีภูมิอากาศที่แบบว่ามันเน่าหลายนะครับมันเน่าหลายเฮ็ดเอาสายพันธุ์ใดก็ไปใส่ก็เน่านะครับ แนะนำนะครับผมแนะนำให้พี่น้องลองเอาพันธุ์อีเหลืองน้อยนะครับไปใส่นะครับเพราะว่ามันอีเหลืองน้อยนี่หัวมันจะสั้นนะครับแต่ว่าหัวมันจะใหญ่ใหญ่กว่าหมู่เลยนะครับใหญ่กว่ากลุ่มมันอื่นเลยนะครับสำหรับสายพันธุ์อีเหลืองนะครับหัวหัวใหญ่แต่บ่ยาวนะครับพี่น้อง นะครับบางคนก็มักหัวยาวนะครับแต่ว่าหัวยาวก็มีข้อดีข้อเสียนะครับข้อดีคือ มันก็ได้น้ำหนักหลายครับข้อเสียก็คือเวลาที่เฮาไถ นะครับพี่น้องครับเวลาที่เฮาไถมันหัก อ่าอย่างเช่นคู่มือนี้ อ่า ใส่รถขุดจังซี่นะครับพี่น้องเวลามันหักเวลาเฮาจ้างคนไปเก็บจังซี่นะครับบางเทื่อเพิ่นก็บ่ได้ บ่ได้ตามให้นะครับบ่ได้ตามหัวให้จังซี่นะครับบ่ได้ขุดให้นะครับบางคนก็ดึงเอาแต่เหง้าขึ้นมาดึงเอาแต่เหง้าขึ้นมาจังซี่นะครับในส่วนของสิ่งที่มัน มันหักไปเพิ่นก็บ่ได้ตามมันก็เป็นจุดเสียของเฮาในจุดในตรงนั้นนะครับสำหรับสายพันธุ์ที่ อ่ามีอ่าหัวยาวนะครับมันก็บ่ได้ผลผลิตในตรงนั้นนะครับแต่ถ้าเป็นมันหัวสั้นครับพี่น้อง จกก็ง่ายครับจกก็ง่ายไถก็ง่ายครับเก็บก็ง่ายพร้อมนะครับแล้วก็การแน่น การหนักนี่ก็เก็บง่ายกว่านะครับเฮาโยนขึ้นรถนี่บ่ต้องไปเหยียบไปหยังเลยนะครับเพราะว่ามันจะแน่นเองมันเพราะว่ามันเป็นหัว หัวมันบ่ยาวนะครับหัวมันสั้นนะครับเราบ่ต้องไปสับเลยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นมันหัวยาวเวลาเราสิขึ้นรถแล้วมันจะโคลงเคงนะครับเราต้องไปฟันไปหยังมันอีกนะครับตัวนี้ก็คือ เป็นอีกข้อดีหนึ่งของมันสายพันธุ์อีเหลืองนะครับที่มีลักษณะหัวที่โดดเด่นนะครับบ่คือไผนะครับและก็ ทนต่อสภาพการเกิดมันเน่าได้ดีนะครับสำหรับสายพันธุ์นี้นะครับเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งนะครับในส่วนของหัวมันนะครับหัวมันนะครับสำหรับพี่น้องที่สนที่สนใจนะครับสายพันธุ์นี้ก็อย่าลืมนะครับโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า นะครับ G P Channel นะครับเดี๋ยว นะครับพาพี่น้องมาเบิ่งในส่วนของหัวมันนะครับหัวมันเดี๋ยวขุด สดๆเลยนะครับหลังจากที่ ฝนตกนะครับพี่น้อง นี่ครับ ฝนตก นะครับฝนตกแล้วเฮ็ดให้มันสำปะหลังนี่เกิดการเซาะ นะครับเกิดการเซาะของต้นมันนะครับมันก็เลยเห็นหัว อ่า โผล่นะครับอ่ะเดี๋ยวมื้อนี้จะมาขุดให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับขุดให้พี่น้องได้เบิ่งกัน โอ้นะครับนี่ลักษณะหัวของมันจะสั่นนะครับ จะสั่นแต่ว่าจะใหญ่นะครับพี่น้องครับมาเดี๋ยวตั้งกล่องนิดนึงเนาะ แป๊บหนึ่งได้นะครับพี่น้องครับ อ่ะพี่น้องเห็นบ่เนาะ นี่ครับ แป๊บหนึ่งนะครับพี่น้องครับ อ่า เดี๋ยวขุดให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ มันอีเหลืองหน่อยนี่นะครับหัวสั่นแต่ว่าหัวใหญ่ครับหัวสั่นแต่ว่าหัวใหญ่ นะครับเรื่องหัวใหญ่ไม่ต้องห่วงเลยนะครับเรื่องหัวใหญ่ นี่ครับ อันนี้คือฝนเสาะ นะครับหัวใหญ่หัวดกนะครับแล้วก็น้ำหนักดีนะครับเวลาที่เขาไปขาย นะครับเวลาที่เขาไปขายอยู่น้ำโล่งแป้งนะครับเพิ่นก็จะเพิ่ม มันก็คือแต่ละล้านนะครับที่ซื้อนะครับแต่ว่าเพิ่นก็จะเพิ่มในส่วนของน้ำหนัก นะครับในส่วนของปริมาณน้ำหนักให้คือ เพิ่มให้ขึ้นห้าสตางค์นะครับในส่วนของราคาน้ำหนักนะครับ จากปกติสองบาท นะครับเพิ่นก็จะขึ้นให้สองบาทห้าสตางค์จังซี่นะครับ ประมาณนะครับ หัวใหญ่ครับสายพันธุ์นี้รับรองแล้วก็หัวดก นะครับอันนี้แค่สองต้นนะครับ นี่ครับ เอกลักษณ์ของเพิ่นเลยนะครับนี่ครับ หัวใหญ่หัวดกแล้วก็ บ่เน่าครับ นะครับบ่เน่า นะครับ มื้อนี้บ่ได้เอา เครื่องมือ <laughs> มานำครับนี่ขาวๆเนาะพี่น้องเนาะขาวๆให้พี่น้องได้เบิ่งกัน นะครับ อ่าแป๊บนึงนะครับ อ้าวนี่ครับ นี่นะครับขาวๆให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ว่าลักษณะ ของมันอีเหลืองเนี่ยนะครับ เป็นลักษณะจังไดเนาะนะครับนี่ครับ เพิ่นก็สิมีหัวใหญ่ นะครับ หัวใหญ่ แต่บ่ยาวครับ หัวใหญ่แต่บ่ยาวนะครับ สิ่งที่ข้อดีอีกข้อหนึ่งก็คือมันจะเป็นนะครับ มันจะบ่ค่อยเน่านะครับ นี่ครับ มันจะบ่ค่อยเน่า เก็บต้นก็ง่ายครับนี่ครับ สูงบ่เกินร้อยยี่สิบ ผู้หญิงก็เฮ็ดได้ครับ ผู้หญิงก็ทำได้นะครับ เบิ่งต้นกับเบิ่งหัวนี่คนละเรื่องเลยครับพี่น้องครับนะครับ เบิ่งต้นกับเบิ่งหัวนี่คนละเรื่องอ่าสังเกตเบิ่งครับนี่ต้นน้อยๆครับนี่สุดเลยครับ ประมาณซ้ำ เท่า ซ้ำเอิกนะครับซ้ำเอิกเข้าเนี่ย กกสั้นๆน้อยๆครับ แต่ว่าหัวนี่อภิ มินิหารหัว <laughs> นี่ครับ สุดยอดอีดีครับ หัวใหญ่ครับ หัวใหญ่สายพันธุ์น้ำหนักดี นะครับ หัวใหญ่น้ำหนักดีต้องเป็นพันธุ์อีเหลืองน้อยนะครับอ่าเบื้องลำต้นนะครับนี่ครับ อันนี้คือพันธุ์ของเพิ่นนะครับนี่บ่สูงนะครับ พี่น้องครับบ่สูง นะครับบ่สูงแต่ว่าตาที่งามนะครับ เพราะว่าเขาใส่ ปุ๋ยถือสูตรนะครับ แล้วก็มี ระยะเวลาของการใส่ปุ๋ยนะครับนี่ครับ มีระยะเวลาในการใส่ปุ๋ย พี่น้องสังเกตเบิ่งนะครับ ต้นมันนะ บ่ได้สูงครับพี่น้องนี่สั้นๆนะครับน้อยๆนะครับสั้นๆน้อยๆนะครับสั้นๆน้อยๆนะครับสั้นๆน้อยๆ แต่ว่ามาเบิ่งหัวครับ นี่บักใหญ่เลยครับนี่ นะครับหัวนี่บักใหญ่เลยพี่น้องเบิ่งมือ มันบ่เป็นสองนิ้วพี่น้อง มันสามนิ้วพอดี นะนะครับ นี่ครับเรื่องหัวนี่ใหญ่ครับตรงนี้ก็อยู่ที่ประมาณสองต้นนะครับเหมาะสำหรับการขยายพันธุ์นะครับเหมาะสำหรับการ ขยายพันธุ์นะครับ นี่ครับ หัวมันใหญ่แห้งนะครับสำหรับพี่น้องที่สนที่สนใจครับอย่าลืมโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเข้ามาได้ครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า นะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า นะครับพันธุ์มันสำปะหลังพันธุ์อีเหลืองน้อยนะครับหรือว่า โฟร์ทรี นะครับหรือว่า โฟร์ทรี นะครับหนึ่งซองเพียงหกร้อยบาทนะครับหนึ่งซองเพียงหกร้อยบาทนะครับสามารถใช้ได้นะครับ สิบห้าถึงยี่สิบไร่นะครับสามารถใช้ได้ สิบห้าถึงยี่สิบ ไร่ นะครับสินค้านำเข้าจากต่างประเทศนะครับสินค้านำเข้าจากต่างประเทศนะครับ เป็นจากประเทศอิสราเอลนะครับเป็นสูตรอิออนนะครับเป็นนวัตกรรมใหม่ของปุ๋ยสูตรนี้นะครับได้มีการพัฒนาคิดค้นจากชาวต่างชาตินะครับ และก็เฮาก็มาใส่ในดินบ้านเฮานะครับมาปลูก อ่า ใส่กับมันจังซี่นะครับนี่ครับใส่กับมันหัวกระใหญ่นะครับใส่กับมันหัวกระใหญ่ นะครับอุดมสมบูรณ์นะครับเห็นให้การเจริญเติบโตของหัวมันสำปะหลังของเฮานี่ใหญ่ได้เต็มที่นะครับอันนี้ยังบ่ทันสุดนะครับเฮาจะไปขุดอีกช่วงหนึ่งในช่วงของเดือน กุมภามีนานะครับ อันนี้แค่มันเจ็ดเดือนนะครับมันเจ็ดเดือนเฮาจะไปขุดอีกช่วงหนึ่งก็คือ ช่วงเดือนเอ่อช่วงเดือนมีมีนาครับ มีนาก็เหลืออีกระยะเวลาในการที่จะสะสมแป้งนะครับเหลืออยู่อีกประมาณสี่เดือนนะครับ สี่เดือนก็น่าจะเฮ็ดให้น้ำหนักของต้นมันเนี่ยนะครับเพิ่มขึ้นได้หลายเติบนะครับ เพราะว่าเราจะไปขุดในช่วงนั้นเนาะนะครับพี่น้องครับ เราจะไปขุดในช่วงนั้นมันก็เลยเฮ็ดให้ต้นมันของเราเนี่ย นะครับเจริญเติบโตนะครับได้อีก นะครับดนนะครับแล้วก็ยังมีระยะเวลาของการเจริญเติบโตได้อีกดนนะครับ ก็เลยเป็นอีกนะครับผมอีกส่วนหนึ่งนะครับในการที่จะเฮ็ดให้ต้นมันสำปะหลังของเรานั้น นะครับเจริญเติบโตนะครับสำหรับผู้ใดที่สนใจสนใจนะครับปุ๋ย นะครับอยากไปใส่นะครับก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับพี่น้องครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า นะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า นะครับ G P Channel นะครับกับสายพันธุ์มันสำปะหลังพันธุ์อิเหลืองน้อยนะครับส่วนที่สนใจสามารถโทรเข้ามาได้ นะครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงส่ำนี้ซะก่อนนะครับเอาไว้พบพ้อกันในคลิปหน้าเด้อนะครับพี่น้องครับ take care ดูแลสุขภาพครับโทรเข้ามาได้ครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า ครับ